ปาฏิหาริย์การขอบคุณ สั่งจิตใต้สำนึก ก่อนนอน ขอบคุณที่ฉันโชคดีที่สุด ที่มีเงินเข้าบัญชีของฉันทุกวัน ขอบคุณสินค้าและบริการของฉันที่ทำให้ลูกค้าพอใจเป็นที่สุด ขอบคุณที่ฉันทำทุกอย่างอย่างเต็มกำลังในทุกๆวัน ขอบคุณเงินมากมายมหาศาลที่หลั่งไหลเข้าบัญชีของฉัน ขอบคุณทุกช่องทางรายได้ที่ทำให้ฉันมีรายได้มากมาย ขอบคุณที่ฉันได้ให้คุณค่ากับตัวเองและผู้อื่น ขอบคุณเงินที่มีอยู่ในบัญชีของฉันและเพิ่มมากขึ้นมากขึ้น ขอบคุณความมั่งคั่งร่ำรวยของฉันที่จักรวาลจัดสรรมาให้ เพราะฉันคู่ควรแล้วที่จะได้รับ เพราะฉันทำสิ่งที่ดีให้กับโลกใบนี้ ขอบคุณที่ฉันมีความสุขกับทุกวันกับโลกใบนี้ ขอบคุณที่ฉันยังยืนหยัดมาได้จนทุกวันนี้ ขอบคุณร่างกายของฉันที่มีสุขภาพดี ทั้งทางด้านจิตใจและทางร่างกาย ขอบคุณสมองเงินล้านของฉัน ขอบคุณดวงตาของฉันที่มองเห็นชัดเจน ขอบคุณใบหูของฉันที่ได้ยินชัดเจน ขอบคุณฟันของฉันที่แข็งแรงบดเคี้ยวอาหารได้อย่างยอดเยี่ยม ขอบคุณใบหน้าที่อ่อนเยาว์ของฉันที่นุ่มเหมือนเด็ก ขอบคุณปากของฉันที่พูดแต่สิ่งที่ดี ขอบคุณกล่องเสียงของฉันและเส้นเสียงที่มีประสิทธิภาพของฉัน ขอบคุณที่ฉันพูดแต่สิ่งที่เป็นประโยชน์ ขอบคุณที่ฉันเป็นคนเก่งและยอดเยี่ยมมากๆ ฉันเป็นคนที่มีวินัย เป็นคนที่ยอดเยี่ยมในงานที่ทำ งานทุกอย่างที่ฉันทำสำเร็จลุล่วงเสมอ เพราะฉันเป็นคนที่รับผิดชอบ ทุกๆวัน ฉันมีวินัยในการทำงานอย่างดีที่สุด และฉันมีพลังงานที่สูงในการทำงานมากๆ ขอบคุณในทุกๆวันที่ฉันตื่นขึ้นมาได้ทำงานที่ฉันรัก และขอบคุณความรับผิดชอบและมีวินัยของฉัน ขอบคุณตัวเองที่ให้โอกาสตัวเองอยู่เสมอ เพราะฉันคู่ควรแล้วกับโอกาสที่ดีๆ ฉันเป็นคนที่เรียนรู้และพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ ขอบคุณที่ฉันเลือกไปต่อ ขอบคุณที่ฉันให้โอกาสตัวเองอยู่เสมอ ขอบคุณตัวเองที่มีความสุขกับทุกๆวัน มีความสุขกับงานที่ทำ และมีจิตใจที่เบิกบานอยู่เสมอ ทุกๆวันฉันสนุกกับงานที่ฉันทำ และขอบคุณความรักในงานที่ฉันทำ ขอบคุณตัวฉันที่มีสมองปลอดโปร่ง ทำให้ฉันได้ลงมือทำงานที่ฉันรักในทุกๆวันได้อย่างดีเยี่ยม ขอบคุณตัวเองที่เลือกไปต่อ ขอบคุณตัวเองที่มั่นคงและเชื่อมั่นในคุณค่าของตัวเอง ขอบคุณตัวเองที่มีความสุขทั้งทางด้านร่างกายและจิตใจ ขอบคุณตัวเองที่ใช้เวลาอย่างมีคุณค่า ขอบคุณตัวเองที่ทำงานที่ฉันรักและมีอิสรภาพทั้งทางการเงิน อิสรภาพทางเวลา ขอบคุณคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นจากงานที่ฉันทำ ขอบคุณทุกๆวันที่ฉันมีลูกค้าโอนเงินเข้าบัญชีของฉันอย่างสบายๆ และขอบคุณลูกค้าทุกคนที่ใช้สินค้าและบริการของฉัน ขอบคุณตัวเองที่ได้ส่งต่อสิ่งดีๆให้กับผู้คน และผู้คนมีความสุข และมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ผู้คนที่พบฉันและได้รู้จักกับฉันโชคดีมากที่สุด เพราะฉันเป็นคนดี มอบสิ่งดีๆให้กับโลกใบนี้ ขอบคุณสินค้าบริการของฉัน ที่ทำให้ฉันได้มุ่งมั่นตั้งใจ ส่งมอบให้ผู้คนมีความสุข มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น และมีอิสรภาพทางการเงินและเวลา ฉันขอขอบคุณและชื่นชมตัวเองที่มีวันนี้ เพราะฉันเป็นคนของจักรวาล ฉันเป็นคนอัจฉริยะ ฉันมีคุณค่าสำหรับผู้คนที่ตามหาฉัน ฉันเป็นคนที่มีคุณค่าในตัวเองเสมอ ฉันรักตัวฉัน ขอบคุณ ฉันรักตัวเองมากเท่าไหร่ ฉันยิ่งมั่งคั่งร่ำรวยมากเท่านั้น และความร่ำรวยของฉันจะทำให้ผู้คนมากมายมีอิสรภาพทางการเงินและเวลาด้วยเช่นกัน เพราะฉันส่งมอบสิ่งดีๆให้กับผู้คนมากมายเท่าไหร่ ฉันยิ่งมั่งคั่งร่ำรวยมากเท่านั้น ฉันคู่ควรแล้วกับโอกาสทางด้านการเงิน และจำนวนเงินมากมายมหาศาลที่หลั่งไหลเข้ามาในบัญชีของฉัน ขอบคุณเงินมากมายมหาศาลที่หลั่งไหลเข้าบัญชีของฉัน ขอบคุณทุกช่องทางรายได้ที่ทำให้ฉันมีรายได้มากมาย ขอบคุณที่ฉันได้ให้คุณค่ากับตัวเองและผู้อื่น ขอบคุณเงินที่มีอยู่ในบัญชีของฉัน และเพิ่มมากขึ้น มากขึ้น ขอบคุณความมั่งคั่งร่ำรวยของฉันที่จักรวาลจัดสรรมาให้ เพราะฉันคู่ควรแล้วที่จะได้รับ เพราะฉันทำสิ่งที่ดีให้กับโลกใบนี้ ขอบคุณที่ฉันมีความสุขกับทุกวันกับโลกใบนี้ ขอบคุณสมองเงินล้านของฉัน ขอบคุณที่ฉันพูดแต่สิ่งที่เป็นประโยชน์ ขอบคุณที่ฉันเป็นคนเก่งและยอดเยี่ยมมากๆ ฉันเป็นคนที่มีวินัย เป็นคนที่ยอดเยี่ยมในงานที่ทำ งานทุกอย่างที่ฉันทำสำเร็จลุล่วงเสมอ เพราะฉันเป็นคนที่รับผิดชอบ ทุกๆวัน ฉันมีวินัยในการทำงานอย่างดีที่สุด และฉันมีพลังงานที่สูงในการทำงานมากๆ ขอบคุณตัวเองที่ให้โอกาสตัวเองอยู่เสมอ เพราะฉันคู่ควรแล้วกับโอกาสที่ดีๆ ฉันเป็นคนที่เรียนรู้และพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ และฉันได้ส่งต่อสิ่งดีๆให้กับผู้คน ฉันคู่ควรแล้วที่จะร่ำรวย เพราะฉันเป็นคนดี คนกตัญญู เป็นคนมีความรู้ความสามารถ และลงมือทำสม่ำเสมอ ร่างกายของฉันแข็งแรง มีพลังงานอยู่เสมอ ขอบคุณที่ฉันเลือกไปต่อ ขอบคุณที่ฉันให้โอกาสตัวเองอยู่เสมอ ขอบคุณอวัยวะทุกส่วนในร่างกายของฉันที่ทำงานได้อย่างเป็นระบบ ขอบคุณตัวเองที่มีความสุขกับทุกๆวัน มีความสุขกับงานที่ทำ และมีจิตใจที่เบิกบานอยู่เสมอ ทุกๆวันฉันสนุกกับงานที่ฉันทำ และขอบคุณความรักในงานที่ฉันทำ คุณพลังงานในตัวฉันที่ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ขอบคุณตัวฉันที่มีสมองปลอดโปร่ง คุณเงินมากมายมหาศาลที่ฉันได้รับมา ตัวเองที่มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง และมีพลังงานไปต่อได้เสมอ ขอบคุณตัวเองที่มีความสุขทั้งทางด้านร่างกาย และจิตใจที่ฉันรัก และมีอิสรภาพทั้งทางการเงิน อิสรภาพทางเวลา ขอบคุณคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ขอบคุณวันนี้ที่ฉันขายดีมาก ลูกค้าที่ซื้อซ้ำซื้อเพิ่มอยู่ตลอดเวลา ขอบคุณที่ฉันโชคดีที่สุด ที่มีเงินเข้าบัญชีของฉันทุกวัน ขอบคุณสินค้าและบริการของฉันที่ทำให้ลูกค้าพอใจเป็นที่สุด ขอบคุณที่ฉันทำทุกอย่างอย่างเต็มกำลังในทุกๆวัน ขอบคุณเงินมากมายมหาศาลที่หลั่งไหลเข้าบัญชีของฉัน ขอบคุณทุกช่องทางรายได้ที่ทำให้ฉันมีรายได้มากมาย ขอบคุณที่ฉันได้ให้คุณค่ากับตัวเองและผู้อื่น ขอบคุณเงินที่มีอยู่ในบัญชีของฉันและเพิ่มมากขึ้นมากขึ้น ขอบคุณความมั่งคั่งร่ำรวยของฉันที่จักรวาลจัดสรรมาให้ เพราะฉันคู่ควรแล้วที่จะได้รับ เพราะฉันทำสิ่งที่ดีให้กับโลกใบนี้ ขอบคุณที่ฉันมีความสุขกับทุกวันกับโลกใบนี้ ขอบคุณที่ฉัน ยังยืนหยัดมาได้จนทุกวันนี้ ขอบคุณร่างกายของฉันที่มีสุขภาพดี ทั้งทางด้านจิตใจและทางร่างกาย ขอบคุณสมองเงินล้านของฉัน ขอบคุณดวงตาของฉันที่มองเห็นชัดเจน ขอบคุณใบหูของฉันที่ได้ยินชัดเจน ขอบคุณฟันของฉันที่แข็งแรงบดเคี้ยวอาหารได้อย่างยอดเยี่ยม ขอบคุณใบหน้าที่อ่อนเยาว์ของฉันที่นุ่มเหมือนเด็ก ขอบคุณปากของฉันที่พูดแต่สิ่งที่ดี ขอบคุณกล่องเสียงของฉันและเส้นเสียงที่มีประสิทธิภาพของฉัน เสียงของฉันดึงดูดผู้คนมาซื้อสินค้าของฉันมากมาย ขอบคุณที่ฉันพูดแต่สิ่งที่เป็นประโยชน์ ขอบคุณที่ฉันเป็นคนเก่งและยอดเยี่ยมมากๆ ฉันเป็นคนที่มีวินัย เป็นคนที่ยอดเยี่ยมในงานที่ทำ งานทุกอย่างที่ฉันทำสำเร็จลุล่วงเสมอ เพราะฉันเป็นคนที่รับผิดชอบ ทุกๆวัน ฉันมีวินัยในการทำงานอย่างดีที่สุด และฉันมีพลังงานที่สูงในการทำงานมากๆ ขอบคุณในทุกๆวันที่ฉันตื่นขึ้นมาได้ทำงานที่ฉันรัก และขอบคุณความรับผิดชอบและมีวินัยของฉัน ขอบคุณตัวเองที่ให้โอกาสตัวเองอยู่เสมอ เพราะฉันคู่ควรแล้วกับโอกาสที่ดีๆ ฉันเป็นคนที่เรียนรู้และพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ และฉันได้ส่งต่อสิ่งดีๆให้กับผู้คน ฉันคู่ควรแล้วที่จะร่ำรวย เพราะฉันเป็นคนดี เป็นคนกตัญญู เป็นคนมีความรู้ความสามารถ และลงมือทำสม่ำเสมอ ร่างกายของฉันแข็งแรง มีพลังงานอยู่เสมอ ขอบคุณที่ฉันเลือกไปต่อ ขอบคุณที่ฉันให้โอกาสตัวเองอยู่เสมอ ขอบคุณอวัยวะทุกส่วนในร่างกายของฉันที่ทำงานได้อย่างเป็นระบบ ขอบคุณตัวเองที่มีความสุขกับทุกๆวัน มีความสุขกับงานที่ทำ และมีจิตใจที่เบิกบานอยู่เสมอ ทุกๆวันฉันสนุกกับงานที่ฉันทำ และขอบคุณความรักในงานที่ฉันทำ คุณพลังงานในตัวฉันที่ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ขอบคุณตัวฉันที่มีสมองปลอดโปร่ง คุณเงินมากมายมหาศาลที่ฉันได้รับมา และมีพลังงานไปต่อได้เสมอ ขอบคุณอวัยวะทุกส่วนที่แข็งแรงและทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทำให้ฉันได้ลงมือทำงานที่ฉันรักในทุกๆวันได้อย่างดีเยี่ยม ขอบคุณตัวเองที่เลือกไปต่อ ขอบคุณตัวเองที่มั่นคงและเชื่อมั่นในคุณค่าของตัวเอง ขอบคุณตัวเองที่มีความสุข ขอบคุณตัวเองที่ทำงานที่ฉันรักและมีอิสรภาพทั้งทางการเงิน อิสรภาพทางเวลา ขอบคุณคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นจากงานที่ฉันทำ และขอบคุณลูกค้าทุกคนที่ใช้สินค้าและบริการของฉัน ขอบคุณตัวเองที่ได้ส่งต่อสิ่งดีๆให้กับผู้คน และผู้คนมีความสุข และมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ผู้คนที่พบฉันและได้รู้จักกับฉันโชคดีมากที่สุด เพราะฉันเป็นคนดี มอบสิ่งดีๆให้กับโลกใบนี้ ขอบคุณสินค้าบริการของฉัน ที่ทำให้ฉันได้มุ่งมั่นตั้งใจ ส่งมอบให้ผู้คนมีความสุข มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น และมีอิสรภาพทางการเงินและเวลา ฉันขอขอบคุณและชื่นชมตัวเองที่มีวันนี้ เพราะฉันเป็นคนของจักรวาล ฉันเป็นคนอัจฉริยะ ฉันมีคุณค่าสำหรับผู้คนที่ตามหาฉัน ฉันเป็นคนที่มีคุณค่าในตัวเองเสมอ ฉันรักตัวฉัน ขอบคุณ ฉันรักตัวเองมากเท่าไหร่ ฉันยิ่งมั่งคั่งร่ำรวยมากเท่านั้น และความร่ำรวยของฉันจะทำให้ผู้คนมากมายมีอิสรภาพทางการเงินและเวลาด้วยเช่นกัน เพราะฉันส่งมอบสิ่งดีๆให้กับผู้คนมากมายเท่าไหร่ ฉันยิ่งมั่งคั่งร่ำรวยมากเท่านั้น ฉันรักตัวฉัน และขอบคุณตัวเองที่ส่งมอบดีๆให้กับโลกใบนี้ ฉันคู่ควรแล้วกับโอกาสทางด้านการเงิน และจำนวนเงินมากมายมหาศาลที่หลั่งไหลเข้ามาในบัญชีของฉันทุกๆวัน ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ